เหมันต์สัญจร ร่วมเรียนรู้ฝึกฝนประสบการณ์การทำกสิกรรมไร้สารพิษ กับการค้นพบองค์ความรู้ใหม่ของอาจารย์ดร.หมอเขียวใจเพชรกล้าจน ณ พุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ 16-26 พฤศจิกายนนี้
กสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผาสุก เย้
บรรยากาศยามเช้าค่ะ พี่น้องเรานะคะก็มาลงแปลงนะคะ ช่วงเช้าอากาศเย็นนะคะ อากาศออกจะหนาวสักนิดนึงนะคะ ตอนนี้แดดกำลังดีนะคะก็เท่ากับว่าเราได้ออกกำลังกาย กับบรรยากาศแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เราอยู่ที่แปลงเบิกบานนะคะ ตีแปลงเรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้การปูพลาสติกเพื่อทำยาฆ่าหญ้าตราหมอเขียวนะคะ กำลังทำยาฆ่าหญ้าอยู่นะคะ ตราหมอเขียวค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องเรานะคะ ก็ช่วยกันจากค่ายกสิกรรมไร้สารพิษนะคะ นี่ค่ะ การปูพลาสติก แล้วก็ใส่ดินเข้าไปนะคะ เป็นตัวคลุม ก็เป็นตัวทำยาฆ่าหญ้าอย่างหนึ่งค่ะ
ยาฆ่าหญ้าตราหมอเขียว ปลอดภัย ไร้กังวล เย้
ค่ายกสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุก ค่ายแรกหลังอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ณ พุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ 16-26 พฤศจิกายนนี้